มาค่ะลูกค้าเซตนี้ลดราคานะคะ ลูกค้า 800 รวมส่งโอนทุกเล่มนะคะ ลูกค้าเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบแท้ 100% ทุกเล่มค่ะลูกค้า ตัวด้ามทำจากไม้พยุงและไม้ประดู่นะคะ ค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าเล่มที่1นะคะ เล่มที่1ความยาวของใบมีด 13.3 นิ้ว ความกว้าง 2.1 นิ้วนะคะ สันหนา 6.5 มิล ตัวด้าม 5.7 นิ้วเป็นด้ามไม้พยุงปักหมุดโมเสกครบสวยงามนะคะ ใครได้ไปคือคุ้มสุดๆเลยนะคะ ลูกค้า ใครชอบสันหนาๆหน่อยจัดเลยค่ะลูกค้าจ๋า ค่ะ เล่มที่2นะคะ ความยาวของใบมีด 13.3 นิ้ว ความกว้าง 2.1 นิ้วนะคะ สันหนา 6.5 มิล ตัวด้าม 5.7 นิ้ว เป็นด้ามไม้พยุงลายสวยค่ะ ปักหมุดโมเสกครบสวยงามนะคะ สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์นุชได้เลยจ้า มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาททุกเล่มนะคะ ค่ะ เล่มที่3นะคะ ความยาวของใบมีด 12.6 นิ้ว ความกว้าง 2.1 นิ้ว สันหนา 6.5 มิล ตัวด้าม 5.3 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้พยุงลายสวยนะคะ ลูกค้าจ๋า ค่ะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน รับประกันความคมของใบมีดค่ะลูกค้า ช่างชุบคมแข็งระบบใหม่แข็งแรงทนทานใช้งานดีแน่นอนค่ะลูกค้าจ๋า ค่ะเล่มที่4นะคะ ความยาวของใบมีด 12.4 นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้ว สันหนา 6 มิล ตัวด้าม 5.5 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ลูกค้าจ๋า ค่ะ รับประกันความคมของใบมีดทุกเล่มค่ะ ค่ะเล่มที่5นะคะ ความยาวของใบมีด 13.2 นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้ว สันหนา 6 มิลนะคะ ตัวด้าม 5.3 นิ้ว เป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ รับประกันความคมของใบมีดค่ะลูกค้า ราคาเดียว 800 รวมส่งโอนเท่านั้นค่ะ สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์ได้เลยจ้า มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาททุกเล่มค่ะเล่มที่6นะคะ ความยาวของใบมีด 13.2 นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้ว สันหนา 6 มิล ตัวด้าม 5.7 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้พยุงลายสวย เล่มนี้เหมาะกับลูกค้าที่มือใหญ่ๆ แนะนำเลยนะคะลูกค้า รับประกันงานสวยตรงปกใบมีดคมกริบแน่นอนจ้า ค่ะ สินค้าร้านเรามีประกันใบมีด 20 วันนะคะ รับประกันเฉพาะใบมีด 1 ครั้งเท่านั้นค่ะ สนใจแคปหน้าจอแอดไลน์ได้เลยจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องมีดสวย มีดคม มีดใช้งานเกษตรด้วยนะจ้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า